มา test drive Ora Good Cat กันครับ สวัสดีครับวันนี้โอเทคครับเสริมเนื่องจากว่าคลิปก่อนหน้านะครับผมก็คือเป็นคลิปการรีวิวภายนอกภายในถูกไหมครับ เสร็จแล้วมันมี detail ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ใช้เวลานานนะครับผมก็เลยแยกนะครับคลิป test drive ออกมานะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมี detail ของตัวสเปคต่างๆนะครับ หรือว่าฟังก์ชันต่างๆนะครับที่ต้องใช้ในการวิ่งรถนะครับของพี่เซลด้วยนะครับ ผมก็เลยแยกออกมาเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะจะได้ไม่ใช้เวลามากเกินไปนะครับ ก็เลยทำอีกคลิปหนึ่งขึ้นมานะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเรา test drive เนี่ยเป็นยังไงครับ
ปกติเลยครับ เราจะมีในตัวของเบาะ Welcome Seat ด้วยเวลาเราเปิดเข้าตัวรถหรือว่าปิดประตูตัวรถ ตัวของเบาะครับจะปรับเลื่อนตามในตัวของสรีระของเรา แล้วก็ในตัวของรถเองครับ ถ้าเป็นทางกดด้านลงซ้ายนะครับ จะเป็นการเลี้ยวซ้าย แต่ถ้าเป็นการงัดขึ้น อันนี้จะเป็นการเลี้ยวขวา คอนโซลเกียร์จะอยู่ทางด้านขวานะครับ พร้อมกับเกียร์ P ด้วย แต่ถ้าเป็นตัวกล้อง Camera R View จะอยู่ตรงนี้ นะครับเวลาเรากดเปิดเนี่ยครับเขาก็จะโชว์ให้หมดเลยว่าจะเป็น
อืม
2 มิติ 3 มิติ หรือระบบถอยจอดอัตโนมัติจะมีในรุ่น Ultra และก็ในรุ่น
กดเดินหน้าเพื่อค้นหาที่จอดรถ
ตัวของ GT ถ้าเป็นรุ่น Pro เนี่ยเขาไม่มีนะครับ
อืม
อันนี้คือในระบบเชิงลึกเนาะ
แต่ในกล้องตรงนี้คือเหมือนกันใช่ไหมพี่
เหมือนกันหมดเลยครับ
เหมือนกันหมด
รุ่น Pro กับรุ่น Ultra เราสามารถในการดูได้สักครู่นะครับ
ออกจากระบบโปรด
จุดรถนะครับจะมีสังเขปให้ดูหมดเลยทั้งกล้องหน้ากล้องด้านข้าง แล้วก็ในตัวขององศาที่เราจะเลี้ยวเห็นไหมครับ อันนี้เขาจะให้เราเห็นด้วย อันนี้คือในตัวของ 2 มิติ แต่ถ้าเป็น 3 มิติก็จะดูรอบคันได้ เวลาเราเปิดในตัวของไฟเลี้ยวก็จะโชว์ในตัวของหน้ากล้องเหมือนกันนะครับ อันนี้มีให้
อ๋ออย่างหนึ่งก็คือเรื่องกล้องเนี่ยก็คือเหมือนรุ่น Pro กับรุ่น Ultra นี่เหมือนกันต่างกันที่เซ็นเซอร์
ต่างแค่เซ็นเซอร์หน้า
ให้เซ็นเซอร์หน้า
ถ้าเป็นเซ็นเซอร์หน้าครับ จะมีผลในกรณีที่เราวิ่ง แต่ถ้าในกรณีที่เราจอดหยุดนิ่งอะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
Ultra เนี่ยเขาก็จะเหมือนรุ่น Pro เลย ไม่ได้ใช้ในตัวของกล้องเซ็นเซอร์ด้านหน้า ยกเว้นอย่างเดียวคือตอนถอยเข้าถอยออกอะครับ อันนี้จะมีเวลาถ้าสมมติว่าอะไรเข้ามาใกล้ กล้องจะโชว์ละ เดี๋ยวนนท์จะเปิดไว้ให้หมดเลยครับในรุ่น Ultra นะ แล้วก็ถ้ารุ่น Pro ครับ ในตัวของเวลาเราขับเคลื่อนช้า กล้องหน้าจะโชว์แค่ในความเร็วไม่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่อะครับตัวรถเนี่ยเริ่มมีการวิ่ง แล้วก็มีตัวของรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาใกล้ รุ่น Ultra เขาจะโชว์กล้องแล้วก็จะมีเสียงดังด้วย ให้รักษาระยะห่าง ให้มีการ เตือนว่าเราเนี่ยกำลังจะผ่อนความเร็ว หรือว่ากำลังจะเร่งแซง อันนี้จะมีให้ครับในตัวของรุ่น
อืม
Ultra Ultra จะเพิ่มมาครับก็คือในตัวของโหมดควบคุมการขับขี่ตัวรถนะครับกับโหมดขับขี่อัจฉริยะ รุ่นนี้ถ้าเป็นรุ่น Pro ตัวนี้จะไม่มี
อืมจะไม่มีหมวดนี้เลย
นะครับ ใช่ครับจะไม่มีโหมดนี้เลยเขาจะตัดออกไปเลยครับ แต่ว่าตัวช่วยให้อยู่ในเลนก็จะไม่มีเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นตัวช่วยด้านหลัง อันนี้รุ่นของรุ่น Pro มีให้อยู่ใช่ครับ
ยังมีอยู่
ข้อมูลป้ายจราจร
แปลว่าตรงเนี้ยมันจะไม่มีใช่ไหมพี่มันเป็นจะเป็นระบบช่วยขับใช่ไหม
มีให้ ยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่อง Adaptive Cruise Control
อ่าอ่าครับ
จะไม่เหมือนกับตัวช่วยด้านหน้า ด้านหน้าคือระบบเซ็นเซอร์
อ๋อระบบเซ็นเซอร์อ๋อ
ใช่ครับ ถ้าเป็นพวก ADAS เนี่ยจะอยู่ในตัวของด้านหน้าหมดเลย แต่ถ้าตรงนี้จะเป็นในตัวของ Adaptive Cruise Control คือจับความเร็วคันหน้า คันหน้าวิ่งเท่าไหร่เราวิ่งเท่าเขา
ซึ่ง Pro กับ Ultra เนี่ยก็มี Adaptive Cruise Control เหมือนกัน
จะเป็นแค่รุ่น Ultra ครับที่เป็น Adaptive แต่ถ้าเป็นรุ่นของ Ultra รุ่น
อ๋อถ้าเป็น
Pro จะเป็นตัวเดียวครับ ก็คือรุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะ
Cruise Control
Cruise Control Normal ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อโอเคต่างกันแค่นั้นโอเคครับเข้าใจ
ใช่ครับผม 1 lane sensor 2 ในตัวของเบาะนวด แล้วก็ในตัวของ
ครับ
wireless charge แต่พอเข้ามาในเชิงลึกจะมีในตัวของระบบช่วยการควบคุมเลน แล้วก็ในตัวของ adaptive cruise control แต่กล่องตรงนี้มีเหมือนกันครับ
อืม อ๋อ
แล้วมีในตัวของตัวจับแบบนี้เหมือนกัน
เหมือนกันเข้าใจ
ใช่ครับเพราะว่าระบบเบรกเขาจะตัดออกไปแค่ตรงนั้นนี่แหละครับ
โอเคครับ
โหมดการขับขี่ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นในตัวของการเปิดปิดไฟหน้า จะต้องเข้ามาที่การควบคุมตัวรถ เห็นไหมครับสวิตช์ไฟหน้าอยู่นี่ ไม่อยู่ในตัวของก้านแล้ว เราต้องเปิดเองครับว่าเปิดปิดอัตโนมัติอยู่ตรงนี้
อืม
ถ้าเมื่อไหร่เราดับเครื่องรถทุกอย่างจะกลับมาอยู่ในตั้งค่าที่เราตั้งค่านะ ไม่ได้อยู่ในตั้งค่าของโรงงาน สมมติว่าพี่มีการตั้งอยู่ที่ประมาณอัตโนมัติไว้
อืม
พี่ดับเครื่องก็จะอยู่ในอัตโนมัติอยู่ เหมือนกันครับ ตรงนี้ลูกค้าสามารถดูได้ครับว่าจะเอาเป็นแบบ <laughs> โอเคเนี่ยพี่สามารถดูได้ว่า
ได้ละ
โหมดสบายเป็นแบบไหนอะไรยังไงครับ
โปรดล็อกอินบัญชีก่อน
อันนี้ต้อง login เข้าในตัวของ Telematics ก่อนนะครับ การควบคุมตัวรถคืออะไรบ้างหนึ่งเลย ในตัวของเบาะนวดนะครับ เขาสามารถปรับได้จากตรงนี้ เห็นไหมครับ เราไม่ต้องปรับจากตรงด้านข้างก็ได้
อืม
ในรุ่นของ Pro ก็มีตรงนี้ให้เหมือนกัน การควบคุมเสียงก็คือสวัสดีออร่ามีหมดเลยครับ มี
ค่ะ ผมฟังอยู่
โอเค
มีตั้งแต่รุ่น Pro เลย เปิดซันรูฟปิดซันรูฟเปิดหน้าต่างคนขับ ปิดหน้าต่างคนขับ เล่นเพลง ลดอุณหภูมิแอร์ เพิ่มอุณหภูมิแอร์ แล้วก็กลับบ้านเข้าหาบริษัท เนี่ยครับ ได้หมด โดยที่เราไม่ต้องพูด เขาจะจำเสียงเซลล์ละ เพราะว่าเราพูดกันตลอด ส่วนถ้าเป็นในตัวของเบรกมือไฟฟ้านะครับ ก็จะอยู่ในตัวของอันนี้เหมือนกัน การควบคุมการขับขี่ครับ มันจะมีตัวของพวงมาลัยที่เราปรับครับ หนักกลางเบา แล้วก็การควบคุมเสถียรให้ทรงตัว อันนี้มีให้นะครับ One Pedal ยังมีให้อยู่เหมือนกัน ตั้งแต่ในรุ่นของรุ่น Pro ด้วยนะครับ
โอเค
การจอดรถด้วยเกียร์ N ก็มีให้ เรากดตรงนี้ปุ๊บเข้าเกียร์ครับ เป็นเข้าเกียร์ N แล้วกดยืนยันจากนั้นล็อกรถ ในการดับเครื่องนะครับ เขาก็สามารถในการเคลื่อนตัวเข็นได้
เข็นเข็น
ใช่ครับไม่เหมือนกับพวก
โอเค
BYD หรือ MG ที่ต้องเป็น 2 step 3 step เพื่อไม่ให้เกิดการล็อกของเกียร์ ส่วนในตัวของ Auto Hold ครับ มีให้ครับฟังก์ชันตัวนี้ นี่ครับ Auto Brake Hold
โอเบโค
จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ A แล้วก็ด้านล่างจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า เราจะกดเบรกหรือกดปล่อยก็ได้แต่เราต้องเหยียบเบรกทุกครั้งนะครับ ต่อให้อยู่ในเกียร์ P ก็ตาม ต้อง เวลาเราปล่อยเบรกปุ๊บอย่างเงี้ยครับ เขาจะให้ขึ้นออกจากเกียร์ P เพื่อปลดเบรกมือ เห็นไหมครับ จะมีให้ขึ้นให้เราอะครับเหยียบเบรกไปด้วย เหยียบเบรกครับ แล้วจากนั้นปล่อยเบรก หมายถึงว่าอันนี้นนท์จะเขียนว่าปล่อยเบรกแล้วก็เข้าเกียร์เขาก็จะไปได้เลย แต่ถ้าเราคาดเข็มขัดนิรภัยอยู่แล้ว พี่เข้าเกียร์ D ได้เลย ออกไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งปลดตรงหน้าของตัวรถ ตัวของฟังก์ชันนะที่ตัว Pro จะไม่มีนนท์จะขออนุญาตเอาตัว Pro ที่เราต้องตัดออกไปนะครับ ก็คือช่วยให้อยู่ในเลน เลี่ยงระบบการเข้าใกล้รถใหญ่จากด้านข้าง ตัวนี้รุ่น Pro ก็ไม่มีนะครับ โอเคด้านหลังเราจะเปิดไว้ให้หมดเลยทุกอย่าง ตั้งค่าจอโอเคไม่เกี่ยว ส่วนอีกอันนึงครับเมื่อกี้คือเป็นตัวของฟังก์ชันในตัวของการตั้งค่ารถ แต่ถ้าอยากเลือกโหมดในการใช้พลังงานต้องเข้ามาที่ผู้ช่วยใช้พลังงาน จุดนี้จะบอกหมดเลยครับว่าเราอยู่ในโหมดไหนบ้างรถจะมีทั้งหมดอะครับอยู่ที่5โหมดด้วยกัน
ห้าหัวโอเค
5โหมดครับปกติประหยัดสปอร์ต auto แล้วก็ Eco Plus Eco Plus พี่จะเหยียบแค่ไหนก็ได้มันจะวิ่งได้แค่80และตัวนี้จะวิ่งได้ถึง450กิโลนะครับจาก 480นะคลายค่าประจุหมดแล้วอ่ะวิ่งได้แค่450กิโล
อืม
auto แล้วแต่เท้าเราว่าเราเหยียบแบบไหนตัวสปอร์ตนะครับจะเลี้ยงไฟอยู่ที่ 80% แล้วก็ตัวในตัวของประหยัดจะเลี้ยงไฟอยู่ที่ประมาณ 60% ส่วนตัวนี้จะเลี้ยงไฟอยู่ที่ 50% Eco Plus เลี้ยงไฟแค่ 40% เขามีระดับของเขาเพื่อให้ระยะวิ่งได้ไกลขึ้นนะครับชาร์จทันทีเรากดได้เลยครับแล้วก็ในตัวของแบบเสียงตัวรถมีให้เวลาเราขับเคลื่อนรถข้างนอกจะได้ยินเสียงรถเรา
อืม อ๋อ
พวกมอเตอร์ไซค์พวกคน
แล้วเราปิดได้ใช่ไหม
ปิดไม่ได้ครับมีให้เลือกแค่เป็นเสียง3เสียง
ปิดไม่ได้
แล้วแต่ว่าเราจะเอาให้ดังขึ้นหรือว่าเบาลงหรือว่าในตัวของ smooth ขึ้นอย่างเงี้ยครับมันเหมือนเสียงเครื่องยนต์อะที่เราเวลาวิ่งนะครับ
อืม
โหมดเคอร์ก็คือโหมดในตัวของการคืนพลังงานจากเพลาล้อ ถ้าอยู่ในเมืองอ่ะหนูแนะนำเป็นต่ำปกติเอาไว้เวลาเราวิ่งทางไกลขึ้นเขาเอาไว้ลงเพราะมันเป็นเหมือนการ change เกียร์เนี่ยครับ One Pedal มีให้โหมดคันเร่งอัจฉริยะก็จะขึ้น One Pedal ให้
โอเค
รุ่น Pro ก็จะมีครับแต่พวกนี้จะตัดออกไปเลยนะ ไม่ให้แบบทางเราในการเลือกครับถ้าสมมติผมปิดปุ๊บตรงนี้ครับระบบในตัวของโหมดเคอร์จะกลับมา แล้วก็เวลาลูกค้าตั้งหัวชาร์จลูกค้าสามารถตั้งค่าหัวชาร์จได้ถ้าอย่างที่เราแนะนำลูกค้าเราจะแนะนำว่า fast charge fast ได้ไม่เกิน6ครั้งต่อเดือน เพื่อถนอมแบตเตอรี่แล้วการชาร์จต้องชาร์จได้แค่90 BYD สามารถชาร์จได้100เลยเพราะว่าตัวรถเขามีในตัวของการระบายความร้อนกับในตัวของการทนทานแบตเตอรี่ได้เยอะขึ้นลิเธียมไอออนนะครับเวลามันโดนยิงปั้งมามันจะอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งของแบตแล้วก็
ครับเข้าใจครับ
ตัวของแบตเตอรี่เองใช้งานได้เต็มที่10ปี นะครับอายุการใช้งานของเขาถ้าเรามีการชาร์จแบบที่ทางของ IAM มีการบอกV2L จะมีเฉพาะในรุ่น Ultra รุ่น Pro ไม่มีเหมือนกันนะครับ
อ๋อ Retail ไม่มีแล้วอ๋อไม่มีรุ่นโปร
ใช่ครับ ไม่มีรุ่น Pro จะมีแค่ในรุ่น
อืม
Ultra แล้วก็ในรุ่นของ GT อย่างเดียว
นวด
นวดครับจะนวด
นวดจนแบบ
เกิดการหลับได้
เออมันนวดดีนะยอมรับว่ารุ่น Ultra นวดดีเลย
แต่ GT จะมีระบบตัดครับถ้าสมมุติว่าเราขับไปประมาณ30นาทีปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาจะตัดออกไปเลยเขากลัวอาการหลับใน
อ๋อ
เนี่ยนะครับมีด้วยนะครับอันนี้อยู่ที่เกียร์ดีนะครับ
นะครับ
เหยียบได้เลยครับ เบรกจะค่อนข้างตื้นนะครับเวลาเราเหยียบเพราะว่าตัวรถไฟฟ้าเองครับไม่มีแรง
อืม
torque แล้วทำให้ตัวของแรง torque ตัวรถนะครับเวลาเราเกิดการเบรกจะค่อนข้างสัมผัสไว
จริงเลย
ถูกต้องครับ
โอ้ยใจเย็นนะ
เนี่ยคือตัวของการที่เราเหยียบเบรกแบบฉุกเฉินเขาจะทำงานทั้ง4ล้อควบคู่กันไปเลยจะทำงานแค่ล้อหน้านะครับล้อหลังสลับกันบ้างเพื่อไม่ให้หน้ายางเกิดการเสียครับ
อันนี้หมดปกติ
เป็นโหมด normal ครับปกติ เราสามารถในการเปลี่ยนโหมดได้นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยขับเคลื่อนอยู่แล้ว สมมุติว่าตอนนี้ครับนนท์เปลี่ยนเป็นสปอร์ต เหยียบได้เลยครับ
ก็จะเป็นรุ่น Pro หรือรุ่น Ultra เนี่ยก็คือเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลยใช่ครับ
อัตราเร่งทุกอย่างเหมือนกัน
ใช่ครับ
เครื่องยนต์แบบโอเคเข้าใจมอเตอร์เดียวกัน
เป็นมอเตอร์เดียวกันครับใช่ครับ 95 กิโลวัตต์เหมือนกัน
ดีอะดีอันนี้ดีเลย
ความเร็วของตัวรถเอง หรือว่าในตัวของการกะระยะเองนะครับ เราสามารถในการควบคุม control ได้ แม้กระทั่ง ลูกค้าบอกว่าพวงมาลัยเบา อันนี้ครับก็สามารถในการควบคุมแบบผู้หญิงได้
ปรับให้มันเป็นหนักขึ้นได้ปรับเฉพาะแบบว่าตัว
ทำได้ครับ
เขาเรียกตัวพวงมาลัยอย่างเดียวก็ได้ให้มันหนักขึ้นอย่างเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับผมเขา
อาการขับขี่อยู่ที่เครื่องก็ได้
ใช่เขาจะยังไม่ได้แปรผันตามความเร็ว แต่เราต้องมีการปรับจากหน้าจอครับผม แนะนำว่าเฉพาะในเมืองบ้างออกต่างจังหวัดหรือวิ่งบนมอเตอร์เวย์อย่างเงี้ยครับอันเนี้ยโอเคเลย แต่ถ้ารถติดผมก็แนะนำว่าให้เป็นเบาเอาไว้ ไม่เมื่อยด้วยครับสำหรับผู้หญิง นี่แหละครับอย่างที่บอกว่าผลการแตะเบรกถ้าเราเหยียบ แบบธรรมดา เขาก็จะทำงานสลับกันหน้าหลัง เพื่อไม่ให้เกิดการกระชากนะครับ กล้องจะโชว์ด้วยนะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือองศาที่เรากำลังเลี้ยวแล้วไม่เปิดไฟเลี้ยวก็โชว์เหมือนกัน
โอ้ยชอบอ่ะชอบอันนี้
ชอบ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 
บางทีแบบเลี้ยวไม่พ้นอะไรเงี้ย
ใช่ มีหมดเลยครับ รุ่นโปรก็มีโชว์ด้วยเหมือนกันครับ สังเกตในการเลี้ยวก็จะแคบด้วยครับ
เออถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็น one pedal ยังไง มันสามารถขับอยู่แล้วเปลี่ยนไม่ได้
One Pedal ใช่ไหมครับ ไม่สามารถเปลี่ยนได้ต้องจอดใช่ครับ
ต้องจอดก่อน ต้องจอด
One Pedal จะเป็นโหมดเดียวที่เราต้องจอดรถนะครับ ด้วยครับ แล้วก็ One Pedal เนี่ยเขาจะเป็นการประเมินผลหรือประมวลผลนะครับ ตามอัจฉริยะที่ณเวลานั้นๆที่ลูกค้าทุกคนขับอยู่
เป็น auto ของเขาโอเคเขาจะคิดจริงโอเค
ใช่ครับ เขาจะคิดเองใช่ครับตัวนี้
คือหมายความว่าตัว one pedal เนี่ยจะวิ่งวิ่งวิ่งในความเร็วต่ำกับความเร็วสูงเนี่ยมันจะ regen ได้ไม่เท่ากัน
ใช่ครับ เพราะว่าในตัวของเพลาล้อเอง หรือน้ำหนักที่เราบรรทุกมาเองนะครับ จะมีผลด้วยนะครับ ต่อการที่เป็นการ regen กลับ ยังอยู่ในโหมด One Pedal อยู่ครับ
อ๋อแล้ว one pedal ก็ปรับเป็นปกติประหยัดอะไรไม่ได้
เราสามารถปรับได้ไหมถ้าเราปรับปุ๊บจะตัดออกจากตัวของ One Pedal ครับ
อ๋อมันจะออกจาก one pedal one pedal จะเป็นระบบแยกต่างหาก
ใช่ครับ แยกต่างหากครับ
อ๋อโอเค
เป็นแยกพิเศษออกมาเลย
อืมโอเคโอเค
เพราะ อย่างถ้าเป็นในตัวโหมดปกติโหมดประหยัด อันนี้อยู่ในตัวของความเร็วด้วยที่เราวิ่งถูกไหมครับแต่
อ๋อ
One Pedal จะคิดแบบอัจฉริยะ ณ เวลานั้นเราเหยียบเท่าไหร่แบบไหน คล้ายๆกับกึ่ง auto ครับ ตรงเนี้ย One Pedal ต้องจอดรถเหมือนเดิม แล้วก็เข้าโหมด
ต้องเปลี่ยน
One Pedal ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าได้เราเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนได้เลย
เปลี่ยนได้เลยครับ
อ๋อเราลองขับดูว่าเปลี่ยนได้เลย
ใช่ครับ สมมติผมเปลี่ยนนะขออนุญาตนะครับเป็นสปอร์ต
เปลี่ยนเป็น สปอร์ต
ตัดออกไปทันที
ก็ต้องอ๋อตัดเลย
ใช่ครับ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อกับทางของบลูทูธอันนี้ครับก็คือสามารถเข้าได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเสียบสาย
อ๋อเป็น Android Auto ด้วย
ใช่ครับ Android Auto แต่ถ้าเป็น
อ๋อ
Apple CarPlay เนี่ยยังต้องเสียบสายอยู่
อ๋อโอเคเข้าใจ
นะครับ สองโหมดเนี้ยครับต่ำกว่าปกติ เวลาเราถอดเท้าออกจากคันเร่งอะครับ เขาจะไม่มีไฟเบรกในการโชว์
อ๋อ
นะครับ มันเป็นการแบบเหมือน regen ไฟ แล้วก็ในตัวของการ change เกียร์แบบเกียร์ธรรมดา ซึ่งอันเนี้ยครับมันจะไม่เกิดการเมาต่อผู้โดยสารด้วย ถ้าเมื่อไหร่เราเปิดสูงในพื้นที่ราบหรือพื้นที่ที่เป็นสภาวะในเมือง คล้ายๆกับเราเหยียบเบรกเลยครับ เขาจะเกิด การ เมารถได้มึนรถได้จากผู้โดยสารทั้ง สี่ตำแหน่งเลย
ที่พวงมาลัยมันหนักขนาดนี้ก็เพราะว่าเราตั้งเป็นสปอร์ตใช่ไหม
ถูกต้องครับ แล้วก็ตัวของรถเองเวลา องศาเวลาเลี้ยวครับ เขาจะป้องกันไม่ให้เราออกนอกเลนด้วยนะครับในการที่เราเลี้ยว การควบคุมคอนโซลรถ เดี๋ยวตรงนี้ครับ ลอง ถอดเท้าออกจาก เห็นไหมครับ เกิดการหน่วงไหมครับใช่ครับ
อาจจะหน่วง หน่วงหน่วง
อันนี้หน่วงเหมือนเราเหยียบเบรก
แล้วมันถึงจุดแบบว่าจุดไปเลยถูกไหมครับ
เขาจะไม่ได้หยุดเลยครับจะค่อยๆชะลอไปเพราะ
มันจะชะลอ ชะลอแต่มันจะไม่มีการหยุด
ใช่ครับ เขาจะคล้ายๆกับเหมือนรถที่เป็นรถสันดาป ที่ยังมีตัวของรอบเดินอยู่ และทำให้มีการไหลไปเรื่อยๆได้
อ๋อครับ
รถไฟฟ้ารุ่นแรกๆจะไม่มี เวลาเราจอดปุ๊บคือจอดเลยนะครับ แต่อันเนี้ยคือพยายามทำ feeling ให้คนไทยหรือว่าคนที่ใช้งานนะครับ ต่างจากรถน้ำมันนิดหน่อยไม่ได้มากเกินไป
ก็จบไปแล้วนะคะกับ
Ora Good Cat นะครับผมสำหรับการรีวิวทั้ง
ชอบมาก
โอ้โห ภายนอกภายในการ test drive
ถอยเลยครับ
สุดยอด
ถอยออกก่อนเลยครับ
ครับผมกำลังจะถอยออกครับผม
บอกเลยว่าเบลชอบชอบชอบเลยอะ
ชอบเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบดีไซน์อะไรโอ้โห
ถ้าสมมุติว่าวันนั้นอะไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกับดอลฟินแต่มาเปรียบเทียบกับคันนี้โอ้โห
คือวันนั้นน่ะเขายังไม่ได้ลดราคาลงมาไง มันแบบมันเลยอยู่ใน
ไม่ต้องลดราคาก็ได้เอาจริงๆ700,000ก็ซื้อตอนนั้นอะ
range เออแบบ
700,000 800,000ก็ซื้ออยากได้ตัวเนี่ยชอบคือกลายเป็นว่าชอบตัวนี้มากเลยอะ ตัวที่ไม่ใช่อะไรนะตัวกลางอะ
อัลต้า
เออชอบอัลต้า
ซอตาอัลต้า
อัลต้าเท่าไหร่วะตอนเนี้ยนะตอนนี้เท่าไหร่700,000
ประมาณใช่มันแพงกับมัน100,000อ่ะประมาณ700,000
เขาให้ฟังก์ชันมาจัดเต็มมากๆอ่ะเนาะ
เฮ้ย
แล้วทุกอย่างมันพรีเมียมใช่
จัดเต็มมีระบบช่วยจอดด้วยนะแบบโอ้โหแบบฟังก์ชันเต็มมากยอมรับเลยว่า
มันพรีเมียมมากๆอ่ะทุกคนเปรียบเทียบกับเนต้าได้ไหมอ่ะมันคนละ segment กันอ่ะ
โอ้โหมัน ผมว่ามันต่างกันเยอะอะ
เอามันต่างกันเยอะอ่ะ
มันต่างกันเยอะอะเป็น feeling การขับแบบ
เอาเป็นว่า ขออนุญาตเปรียบเทียบกับดอลฟินแล้วกันเนาะเพราะว่าน่าจะแข่งกันใน EP หน้านะคะเดี๋ยวมาเจอกันกับการ
ใช่เพราะว่าตัวพี่เขาก็บอกอยู่ว่าเปรียบเทียบกับ BYD
เปรียบเทียบกับเปรียบเทียบกับ BYD Dolphin นะคะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันค่ะคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้
อ่า ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ
ก็
ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกด subscribe กับคลิปของเราด้วยนะครับหรือว่าช่องเราครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ